ครับตอนนี้ เราอยู่ในรถอุทยานนะครับ จะขึ้นเขางอใบหรือเออเหมยซัน นี่เป็นรถอุทยานทั้งหมดนะครับ เราต้องนั่งรถอุทยานขึ้นไปนี่คณะผู้ร่วมเดินทางของเรา เจ้าหน้าที่ให้เซ็นชื่อก่อนออกนะครับ ลงนามก่อน
好久没来了，是不是？好嘞。
ออกประตูด้านนี้นะครับ เรา ไปตามถนน สายนี้นะครับ ก็ขึ้นเขาเออเหมยซันไปเขาไปวัดงอใบนะครับ ไปวัดเออเหมยซันก็ไปเขางอใบครับ เส้นทางไปเขางอใบเขาเออเหมยซัน ในรถก็มีจอทีวีนะครับแนะนำนะครับ ให้ชม
ถึงการเปลี่ยนผันเป็นกลั่นแลกด้วยชีวิตปิดด่านเดินทางรอยทำตาม
ต้องนั่งรถคันนี้ ชั่วโมงถึงชั่วโมงครึ่งนะถึงจะขึ้นไป ที่เขาเออเหมยซันได้นะครับ ต้นไม้เขียวชอุ่มและสองข้างทาง นั่งรถอย่างนี้นะ จากจุดประชาสัมพันธ์ของอุทยานนะ เพื่อขึ้นไปเขาเออเหมยซัน สองข้างทางเป็นต้นไม้หนาทึบ เราต้องนั่งรถอุทยานนะชั่วโมงกว่า สองข้างทางเป็นต้นไม้หนาทึบเลยนะครับ ถนนเลียบไปตามภูเขานะครับ มีการเอาตะข่ายมากั้น ไม่ให้หินตกลงบนไหล่ทางด้วยนะครับ
ยินสรรพเสียงถ้อยร้อย